สวัสดีค่ะทุกคน ได้ยินเสียงนี้ ก็เป็นเสียงของครูแหม่มเอง วันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ มาเจอกันตอนกลางวันครูแหม่มก็พาทุกคนมาปล่อยปลานะคะ ที่บริเวณสระ300,000นะคะ ทุกคนค่ะโอ้ยน้ำเต็มดีมากนะคะ แล้วก็ โอ้บรรยากาศดีมากท้องฟ้าสดใสมากเลยนะคะเหมาะกับชีวิตใหม่ที่แบบว่านะเรากำลังจะแบบว่าได้ชีวิตใหม่นะคะเพราะว่าเรามาปล่อยปลากันในวันนี้นะคะ เพื่อเขาเรียกว่าให้ชีวิตนะคะ ให้ชีวิต ชีวิตหนึ่งนั่นชีวิตหนึ่งสิวันนี้50 กิโลเนี่ยไม่รู้กี่ชีวิตนะคะ วันนี้นะ คนที่ร่วมบุญนะมากับครูแหม่มนะคะ ในโครงการที่แหม่ม ทำเพื่อสำหรับแจกหนังสือจักรพรรดิ108 จบนะคะ แล้วก็เงินส่วนที่เหลือที่ทุกคนอ่ะโอนมานะคะแหม่มได้บอกมาแต่แรกแล้วว่า จะเอามาเขาเรียกว่าใส่ ทำบุญทุกอย่างนะคะ นี่ทุกคนแหม่มจะให้ดูนะ โอ้นะคะ นี่ทุกคนดูเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะ นี่คือสดมากนะคะ นี่คือปลาจำนวน50 กิโลนี่คือแฟนคุณแหม่มเองนะคะ เห็นข้างหลังไปก่อนแล้วกัน นะ อ่ะ โอเคนะทุกคน เขาบอกว่า มันได้แบบ คือปลาดุกเนี่ยทำไมถึงปล่อยปลาดุกรู้ไหม ทุกคนก็คือปลาดุกอ่ะมันอึดมากนะคะ หวัดดีนะคะ ร้อนไหมคะ ก็ ไม่เป็นไรค่ะคุณแหม่มทากันแดดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ <laughs> SPF นะคะ น่าจะเป็น100นะคะที่ทามาวันนี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะนะคะ คือเรา คุณแหม่มมีความรู้สึกว่ามีความสุขมากนะคะ มีความสุขมากในการที่แบบว่า ได้ทำวันนี้นะคะ เห็นไหมเดี๋ยวจะให้ดูนะสระที่ผมมาปล่อย นี่คือไลฟ์ด้วยแล้วก็ถือปลามาด้วยนะ นี่ โมทนาค่ะคุณเอนะคะ สวัสดีค่ะน้ำอ้อย คุณน้ำอ้อยนะคะ สวัสดีนะคะ อันนี้ให้ดูนะเนี่ยบริเวณนี้นะ สวยไหม ทุกคนสวยมากเห็นไหม นี่บริเวณสระ300,000ที่ผมจะมาปล่อยปลาในวันนี้นะคะ นี่ อันนี้คือแค่15 โล วันนี้ก็คือปล่อยปลา50 กิโลนะคะ โมทนาบุญกันเลยค่ะทุกคนนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ คือตอนที่คุณแหม่มจริงคุณแหม่มมีเดี๋ยวแหม่มจะโพสต์รูปด้วยนะคะ ตอนที่คุณแหม่มไปซื้อปลาเนี่ยนะตอนแรกแฟนคุณแหม่มมาเข้าใจว่าคุณแหม่มอ่ะจะซื้อมาปล่อยแค่แบบไม่กี่ร้อยบาท แต่คุณแหม่มมาซื้อปลามาทั้งหมด 2,500 บาทแฟนคุณแหม่มก็รวมอีก40 บาท <laughs> นะ ปลา50 กิโลนะคะ ทุกคนค่ะนะวันนี้นะ คือแบบยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ อยากจะได้เป็นกระชังอ่ะแต่แบบว่า <laughs> กระชังก็คือมันต้องเอาไปคืนที่ร้านไง ก็เลยว่าเอามาเป็นถุงนี่แหละ ก็ปล่อยจบเสร็จเลยนะคะ โมทนาบุญกับทุกคนที่นะคะ ร่วมบุญมานะคะ ในโครงการหนังสือสวดมนต์คือคุณน่ะ ได้ทั้งแบบเขาเรียกว่าสร้างทั้งพระนะ แล้วก็เหมือนกับได้ทำทานด้วยนะ นี่เห็นไหม ได้ทำทานด้วยนะ คุณได้ทำทานกันด้วยนะคะ เพราะว่านี่คือการให้ชีวิต เมื่อคุณได้ให้ชีวิตหนึ่งได้เจริญเติบโตนะคะ งอกงามต่อไปนะคะชีวิตของเราก็จะได้แบบนั้นค่ะ ถึงต่อให้เราไม่ได้นั่งอธิษฐานตอนเนี้ย คุณอธิษฐานมาตอนที่คุณนะร่วมบุญกับครูแหม่มแล้วอะอธิษฐานคุณก็สำเร็จผลนะ เพราะว่าเนี่ยวันนี้คุณได้ซึมซับไหมพลังงานที่ดีไหม คุณสกุลนัทสวัสดีนะคะ คุณสุชาสวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้ 25 โลนะคะ เหลืออีกประมาณอีก 25 โล 50 กิโลไง คนที่ไปอุ้มมานะคะ ก็คือแฟนคุณแหม่มเองนะคะ จริงแล้วสาตรงนู้นก็มีนะคะ ตรงนี้คือบริเวณอยู่ในสถานในที่ทำงานของครูแหม่มเองนั่นแหละนะคะ ในรั้วมหาลัยครูแหม่มทำงานอยู่ในรั้วมหาลัย แต่ว่าไม่ได้ขึ้นตรงกับมหาลัยเนาะนะคะ เห็นป่ะ แหม่มเห็นนะตอนที่แหม่มคือตอนแรกอะคิดว่าเฮ้ยตังแบบ เราจะได้มาสักกี่กิโลนะตอนที่เรากดตังไปซื้ออะ แล้วแบบมันมีอยู่หมดสามกระบะใช่ป่ะสามกระบะแหม่มก็แบบ อุ้ยแรกเอา10 โลเพิ่มมา20แล้วแบบบอกว่าอุ้ย แฟนแหม่มว่าเอากดตังค์มาเท่าไหร่บอกกดตังค์มา2,500โอ้ เอาให้หมดเลย2,500ปรากฏได้เท่าไหร่ได้50 กิโลสุดยอดเกือบ100 กิโลนี่คือแบบอันนี้คือเริ่มต้นได้50 กิโลต่อไปอาจจะเป็น100 กิโลก็ได้โอเคป่ะ เลิศมา อันนี้ก็คือเป็นโครงการดีๆนะคือเหมือนกับว่ามันเป็นบุญทุกอย่างต่อไปมันอาจจะไปทำบุญกับคนชรากับคนพิการอะไรเงี้ยด้วยนะคะไปทำบุญทุกอย่างเลยเงินที่ทุกคนร่วมบุญมา นอกจากเป็นค่าจัดส่งค่าซองอะไรแล้วนะคะเหมือนบอกแล้วนะว่าเงินที่เหลือทั้งหมด นะเอามาทำบุญทุกอย่างเลยนะคะเนี่ย แหม่มมองกล้องไหมย้อนแสงป่ะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะซึมซับบรรยากาศกันไปนะนี่เขาก็จะมาแบบพายเรือคายักอะไรกันด้วยนะคะ ฝั่งนู้นเห็นไหมฝั่งนู้นก็มีน้ำนะเห็นป่ะบรรยากาศดีไหม ที่จริงแล้วอ่ะจะปล่อยใกล้ๆแถวแถวแถวตลาดนั่นนะก็ได้นะแต่เหมือนกับว่าแฟนบอกว่าไหนๆอ่ะทำแล้วทำให้ดีเลยเห็นไหม ทำบุญทำให้ดีเลยค่ะให้เขาได้อยู่ในที่ที่ดีตรงเนี้ยจะไม่มีใครมาตกเบ็ดตกปลาอะไรทั้งสิ้นเพราะอยู่ในรั้วมหาลัยนะคะไม่มีใครมาทำอะไรทั้งสิ้นมีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะจะปลอดภัยไร้กังวลเลยทุกคนนะคะ ทุกคนมาโมทนาบุญกันเลยค่ะโมทนาบุญกับเงินทุกบาททุกสตางค์ของทุกคนที่ร่วมบุญมาคุณนะไม่ใช่แค่ว่าได้บุญอย่างเดียวนะเดี๋ยววันนี้แหม่มจะไปไลฟ์ตอนเย็นนี้นะคะคือวันนี้พลังงานดีมากแหม่มพูดเลยนะแหม่มจะเดี๋ยวทำภารกิจของตัวเองเสร็จนะวันนี้ไปซื้อของเข้าบ้านเสร็จแล้วตอนบ่ายนั่งทำงานตอนเย็นต้องอัดคลิปของตัวเองด้วยแล้วก็จะต้องสอนเหมือนจะมาไลฟ์สอนเรื่องนี้ด้วยนะคะเรื่องที่กับวันนี้เกี่ยวกับบุญวันนี้นะคะการทำทานวันนี้นะว่าเราได้อะไรบ้างจากการที่เราแบบว่าร่วมบุญมาในครั้งนี้เราได้อะไรกันบ้างนะคุณแหม่มแบบ ทำไมถึงบอกให้ทุกคนน่ะทำสิ่งนี้เยอะๆมันเหมือนเป็นหัวเชื้อถ้าเรามีหัวเชื้อในการทำบุญที่เขาเรียกว่าดี หัวเชื้อแบบหูแบบด้วยหัวเชื้ออย่างดีเลยเหมือนนะก๋วยเตี๋ยวในตำนานเนี่ยมันยังมีแบบ ตัวนี้ต้องเป็นหม้อเนี้ยเป็นหม้อในตำนานคือตั้งแต่รุ่นสมัยอากงอาม่าไหมมันมีหัวเชื้อที่ดีมาก่อนหัวเชื้อแบบว่าขายไปโคตรดีมาก่อนเหมือนกันนะหัวเชื้อการทำบุญของเราถ้าเราทำหัวเชื้อในหรือเนื้อนาบุญที่แบบว่าดีบริสุทธิ์เนี่ยเงินที่คุณได้มาเป็นเงินที่บริสุทธิ์คุณไม่ได้แบบว่าไปคดโกงใครมาคุณทำบุญแม้เพียง20 บาท50 บาท แต่คุณได้ร่วมบุญเนี่ยกับคุณแหม่มเนี่ยปล่อยปลา100ปล่อยปลา50 กิโลนะคะเนี่ยวันนี้นะคะ ทุกคนอธิษฐานกันนะเดี๋ยวแหม่มก็เดี๋ยวจะตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยว จะไปปล่อยนะคะทุกคนเนี่ยให้ดูนะคะนี่อ่ะ นี่นะทุกคน ดูฝานี่นะคะสดๆเลยนะคะนี่คือแบบว่าไม่ได้อัดคลิปเลยนะ สดๆเลยทีเดียวนะคะ ก็ให้เขาได้อยู่ในที่ที่ดีนะทุกคนก็ไม่รู้ว่ากี่ตัวนะคะแต่ถ้า50 กิโลนะคะกับอีก4ตัว <laughs> นะคะอันนี้ก็นี่คือผู้ที่นำมานะคะยกมาให้นะคะแล้วก็แบบพาคุณแหม่มมาแล้วก็โมทนากับแฟนคุณแหม่มด้วยนะ ไม่มีเขาคุณแหม่มก็ไม่ได้มาตรงนี้นะทุกคน นะ หลังจากนี้คุณแหม่มก็จะต้องอธิษฐานจิตก่อนนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ให้ทุกคนน่ะนะตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกับคุณแหม่มไปเลยนะคะว่าบุญนี้ที่เราได้ทำเนี่ยได้โมทนาบุญหรือว่าร่วมบุญร่วมเงินอะไรมาก็แล้วแต่บุญอะไรก็แล้วแต่ที่ได้ทำวันนี้นะคะร่วมโมทนากับครูแหม่มทุกอย่างนะคะแล้วก็ขอให้ชีวิตที่เราได้ไปปล่อยวันนี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยให้เขาได้ไปเจริญเติบโตนะคะ อย่างสวยงามให้มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองต่อไปในเขาเรียกว่าในวัฏจักรของเขาอะนะคะเราก็จะเป็นผู้หนึ่งที่เราจะได้รับในสิ่งนั้นเหมือนกันนะคะ เราได้ให้ชีวิตเราจะได้ชีวิตใหม่เหมือนกันค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นปล่อยสัตว์อะไรก็ตามแต่ค่ะนะคือถ้าใจเราเต็มตั้งแต่ตอนที่เราปล่อยคือเราให้แบบ คุณแม่มาขนลุกแทบจะน้ำตาไหลเลยนะตอนที่ไปซื้ออะเมื่อกี้แบบคือแบบหน้ากากแมสมันปิดหน้าไว้เฉยๆคือแบบปลื้มปิ่มมากคือแบบว่าได้ปล่อยปลาแบบโอ้โหเยอะมากอะเยอะที่สุดเท่าที่เคยปล่อยมาแล้วหมายถึงว่าคือซื้อมาปล่อยเองอะไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนี้ไงเมื่อก่อนแต่ว่าแบบรอบนี้คือแบบว่าคนร่วมเยอะไงก็เลยแบบ โอ้ยมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่ดีนะคะแล้วก็ อย่างหนึ่งเขาบอกอย่างได้เคล็ดลับมาอย่างหนึ่งว่าเดี๋ยวจะให้ก่อนเลย ก็คือเขาบอกว่าปลาดุกเนี่ย มันมีความอึดและอดทนมาก มันแข็งแรงนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะได้สิ่งนี้ด้วยนะโอ้โห พูดแล้วขนลุกอ่ะขนลุกมากพูดเลย คือคุณจะได้ความอึดและอดทน ด้วยใช่ไหม มันดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด บางตัวกระโดดออกมาจากกระชังกระโดดกระโดดออกมาเหมือนเห็นคาตาเลยวันนี้ คือแบบความว่าเฮ้ย เอาพวกเนี้ยมาให้หมดคือเขาก็แบบตัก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 มาแบบอะไรเงี้ยแล้วแบบ เฮ้ยขอให้มันรอดเถอะอะไรอย่างเงี้ย ให้ไม่ได้ไปแบบได้ไปอยู่ในที่ที่ดีเถอะวันนี้ก็ขอเป็นผู้ที่แบบว่าได้ปลดปล่อยตรงนี้นะทุกคนโมทนาบุญนะโอเคเดี๋ยวแหม่มก็ต้องขอตั้งจิตอธิษฐานแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันตอนช่วงค่ำๆนะวันนี้นะคะ โอเคเนาะแล้วเดี๋ยวแหม่มจะมาแบ่งปันกันเรื่องนี้นะคะโมทนากันด้วยสวัสดีค่ะ